1แชร์เปิดการมองเห็นให้กับเพจเจนุกด้วยค่ะเปิดการมองเห็นให้กับเพจเจนุกด้วยค่ะบอกเลยนะคะว่าเจนุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น สนับสนุนให้ทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ สนับสนุนให้ทุกคน ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะจ๊ะ วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข1 1หรือ9จบ โอเคซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข1ขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะ ขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะ วันนี้ขอให้ใส่ด่วน แตก3ตัวสักงวดเถอะใครดูทันก็คือทันใครแคปแล้วซื้อก็ซื้อใครแคปแล้วไม่ซื้อก็ไม่ซื้อนะคะแบบ3ตัวมาเหอะ3ตัวมาเลยเหอะมาเลยเหอะมาเลยเหอะ โอเคมานะคะวันนี้ซื้ออะไรก็ได้วันนี้ที่เจนุกชอบนะวันนี้ทุกคนฟังและจด ฟังและจดนะคะ ที่เจนุกชอบเลยนะวันนี้นะ1991ขออีกคนละ1แชร์ได้ไหมคะ ขออีกคนละ1แชร์ได้ไหมคะอีกคนละ1แชร์ได้ไหมคะ1991ที่ชอบที่สุดวันนี้ ฟังนั้น1991 1991นะ แล้วก็9009ชอบนะ90 1990แล้วก็18 10แค่นี้แหละที่ชอบ4หางที่ชอบ ทุกคนถ้าทุกคนตามเจ๊คนเดียวเลขไม่เยอะหรอกถ้าทุกคนตามแบบโอ้ย10อาจารย์10อาจารย์ก็เลขเป็นร้อยนึกออกปะทุกคนทุกคนอาจจะเฮ้ยเจนุให้เลขเยอะแต่ถ้าตามเจ๊คนเดียวเลขก็ไม่เยอะนึกออกปะ ก็วัดดวงไปเลยทุกคนแบบ นึกออกปะถ้าตามหลายคนเล่มก็เยอะ แต่ถ้าตามคนเดียวเล่มก็ไม่เยอะแต่ว่าเอาแล้วแต่ทุกคนถ้าทุกคนเชื่อมั่นในเจ๊ก็ตามเข้าว่าเข้าด้วยกันหลุดก็หลุดด้วยกันนะคะเอาจริงๆก็คือแค่นั้นจบ นะคะแค่นั้นจบ จำได้ไหมที่เจนุกชอบที่สุดคือ19 19คือชอบที่สุดนะคะ19แล้วก็90 90แล้วก็18แล้วก็10งวดนี้นะเจคิดว่านะ มันต้องมา19ดิต้องมา19โอเคมา โอเคมาพร้อมแคปแล้วนะจัดแล้วค่ะ มันอั้นอยู่แล้วเอาจริงๆแม่หวยอะอั้นทุกงวดไม่มีงวดไหนที่ไม่อั้นอั้นฉ่ำอั้นแบบ อั้นจนโอ้โหเยี่ยวจะเล็ดจริงๆ อันไม่รู้จะอั้นแล้วงวดนี้คืออั้นฉ่ำเพราะว่าสมเด็จพระราชินีเนาะ แบบเลขท่านค่อนข้างดังมากนะคะแต่เจนุคิดว่า หรือว่าอาจจะออกนะคะก็เป็นไปได้หมดแต่ว่าถ้าออกอะออก9ออกแบบใกล้เคียงได้ไหมแบบ91อะไรอย่างเงี้ยโอเค อ่ะทุกคนอ่ะนี่ เต็มหมดแล้วจ้า โหทุกคนมันก็เต็มทุกงวดอ่ะมีงวดไหนที่ไม่อั้นบ้างอั้นเป็นร้อยตัว อ่ะอันนี้คือใบเขียวนะคะ สวัสดี 1,300 คนจ้ามาจ้า อ่ะใบเขียวนะคะทุกคนดูใบเขียวก่อนใบเขียวเจนุก็ลงให้ที่หน้าเพจเลขวิ่ง 1กับวิ่ง9เลยค่ะ เอ้ยออมสินมา10เนาะแปลว่า1ไหลแน่เลยอ่ะนี่มา อ่ะมาทุกคน อันนี้นะ 1งวดนี้เจนุนะอ่ะดู มักหลายคือ19เห็นไหมฉันก็จะให้หมดแล้วเลขที่ฉันถ้าสมมติ90อันก็ซื้อ60ค่ะถ้า90อันซื้อ60ไปเลย3ตัว698ไม่อันหรอก698อ่ะ นะคะอ่ะดู หนึ่งอ่ะทุกคนดูแคปก่อนนะคะ10 12 90 92 60แล้วก็มักหลายชอบสุดคือ19นะคะ3ตัวคือ698จ้ะ แคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อนแล้วก็ตัวเน้นตัวเด่นตัวที่เจชอบก็คือ19เม็ดเดียวคือ19เห็นปะ โอเค แล้วก็ งบน้อยนะงบน้อยก็คัดมาให้นะคะงบน้อยคัดมาให้ไม่ได้เพิ่มเลขก็แค่18ตัวเดียว นะคะ เห็นไหมงบน้อยก็จะมีนี่เลขที่ให้ไปแล้วก็เน้นอีกนะคะเห็นปะงบน้อย เลขมันก็จะซ้ำๆกันนะคะก็มีเพิ่ม18ตัวเดียวไม่ได้แบบอะไรเยอะแยะอะดู โอเคต่อไปสายด่วนสายด่วนเนี่ยไม่ต้องตัดเล่นตามเฉพาะ3ตัวเจ๊ให้6เจ๊ขอ665อีกรอบหนึ่ง65995นะคะอ่ะ9691 665 695 991ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านแค่นั้นจบนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆจ้ะ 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 ใครแคปแล้วสวัสดี 1,400 ท่านจ้ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆจ้า เจนุกยังคงเชื่อมั่นในสายด่วนของตัวเองอยู่ ถ้ามันจะเข้ามันก็เข้ามันไม่เข้าคือไม่เข้านะคะ มันจะเข้าเวลาที่ทุกคนไม่ตามและไม่สนใจมันแล้วนะคะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆจ้ะ ไม่ต้องตัดเล่นนะตามแต่เฉพาะ3ตัวเท่านั้นถ้ามันเข้าก็คือเข้าไม่เข้าคือไม่เข้าจบทุกคน ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้ะใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆค่ะใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้ะ ขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกันนะคะขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกันนะแม่นะขอบคุณที่ติดตามเจนุกนะคะก็ ขอให้วันนี้ทุกคนถูกรางวัลที่1เด้อ บ๊ายบายเด้อโชคดีเด้อ